สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กันใน Minecraft กันเรารอให้มันโหลดก่อน <laughs> ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วนะ โอเค อยู่หน้าเกมแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีนะครับผม <coughs> วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft ตามที่ผมได้ลงคลิปไปนั่นเอง ไปกันเลยครับผม เกิดมาวันแรกสภาพแวดล้อมมันก็ออกจะดีนะ แต่ก็โอเคเราไปฆ่าสัตว์กันดีกว่าค่ะ พอผมไม่ฆ่าสัตว์เสร็จ ผมก็มาตัดต้นไม้สปีดเลยเนี่ยผมตัดต้นไม้ตัดไปตัดมา ผมก็จะเอามาคราฟอุปกรณ์นะครับผมหาที่ทำเลดีๆ เพื่อจะสร้างบ้านในที่ทำเลดี ซึ่งตรงนี้ผมไม่เอาผมเอาตรงนู้นเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแหละอยู่ใต้ร่มต้นไม้ เย็นสบายใจเฉียมนะเอาบ้านต้นไม้เลย แล้วผมก็เริ่มขุดไปเรื่อยๆนะครับผมก็ขุดไปตามภาษาคนนะนะ แล้วก็เริ่มคราฟของนะครับผมคราฟโต๊ะคราฟนะครับ กดสิ เออแหละ เออกดโต๊ะครับทำไมตัวผมในมุในอดีตมันไม่คุยฟังไอ้คนที่มันอยู่ในอนาคตนั่นแหละครับ เออ <laughs> เออแหละคราฟดาบนะครับผมก็เริ่มคราฟดาบนะ แล้วก็คราฟอะไรอีกจำไม่ได้ เอ่อคราฟไม้สำเร็จรูปหนึ่ง แล้วก็คราฟอีเตอร์ อี อีเตอร์หรืออีโต้อะไรวะ อีเตอร์ไม้ ใช่ไหม ไม่รู้ เออไม่ได้เล่นมานาน ลบไปหลายวันแล้ว หลายหลายปีแล้ว เอ่อ หยิบ stick มาแล้วทำไงต่อ เออขุดมันดิ ภาคดีไหมเนี่ย คือผมก็จะคราฟเตียงนะครับ แต่ดูจากลักษณะแล้ว มันมีขนแกะ ที่สีแตกต่างกัน ซึ่งมันขาไม่ได้ แล้วมีอยู่แค่สองอันเอง อืม อืม ใช่ใช่ใช่ ผมว่าวันแรกนี่น่าจะผ่านไปด้วยดีนะ ผมก็เลยคราฟอีเตอร์เพชรแล้วก็ <laughs> อีเตอร์เพชรอะไรอีเตอร์ไม้ แล้วก็ไปขุดดินใต้บ้านนะครับผม เพื่อให้ monster มันเกิดบ้ากู creeper อยู่ อ่า ขุดไปเรื่อยๆ เพื่อจะเอาหินไปคราฟเตาผิงนะครับผม เตาผิงไว้สำหรับการเอ่อ ย่าง โอเค ลงขึ้นมา ขึ้นมา โอเค หยุด โอเค พระอาทิตย์ไม่ ไม่ตกมาเท่าไหร่ ครับ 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 เออ นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ กดเลย เออ กดสิดอก เออ นั่นแหละ แล้วเราก็ครับ เราครับไม้สำเร็จรูปต่ออีก เออ สิบสอง สิบหก โอเค ยี่สิบ โอเค เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้คือต้องเอาไม้ให้หมดอะ เราก็ขุด เอ่อ ที่คราฟไปนะครับผม ขุดที่คราฟไปเราก็จะมาเผาขยะกัน แล้ว แล้วทุกวันนี้เราก็จะกินขยะกันนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็คราฟประตูมาเพื่อเอามาใส่หน้าบ้านของผมให้สะอาดแจ่มแมวมากขึ้น นี่ไงได้แล้ว อีกสองอันก็ผมก็จะเอาไปเผาขยะกินนะครับผม นี่ไง แท็บ โด แคทแคท เออ ช่างเถอะ เออ จากที่ผมเอาขยะไปย่างกับประตูเสร็จ มันก็เกิดสิ่งนี้ขึ้นกับผม ผมย่างเนื้ออยู่ ผมก็เลยหันไปมองว่ามันมืดหรือยัง พอไปดูดีๆคือมัน คือแบบ มัน มันมืดแล้วอ่ะ คือมัน มันพระอาทิตย์ตกแล้วผมเลยคิดว่า เออ คราฟ คราฟท็อตมา แต่มันก็แบบ คือผมไม่มีถ่าน ไม่มีถ่านเลย แล้วก็ อืม ลองเอาไม้มาผสมกันเพื่อเอามาแบบตัดปรุงเป็นถ่านดู แต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จ คือเอาทุกอย่างมา มา มาผสมกันที่เป็นไม้ปกติคือ Minecraft มาแล้วผมจะเห็นว่าเออมันเอาไม้มาเผากันแล้วมันก็จะได้ถ่านใช่ไหม คือนี่คือแบบมันไม่ได้ ไม่รู้ทำผิดหรือเปล่า คือต้องแยกไม้ออกมาแล้วก็เอาไม้มาเผามารวมกันมันนี่เหรอแต่มันจะได้ถ่านออกมา หรือเปล่า คือผม ผมก็สลับหลายอย่างแล้วนะ แต่มันก็ไม่ได้สักทีนึงอะ ประตูมาเผาแล้ว หรือไม่ก็อะไรมาเผาก็แล้ว จนแบบมันมืดอะ แล้วผมก็เล่นประตูอย่างเงี้ย ผมก็เลยรอให้เหตุการณ์มันเช้าขึ้น มันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ก็คือมันเช้าจริงๆนั่นแหละ เห็นอาการของผมไหมล่ะ ตอนนี้ผมเป็นผู้เล่น คือ คือผมต้องเอาแบบตัวอักษรมาชี้แล้วว่ามันเช้าจริงๆอ่ะ มันใกล้เช้าแล้วถ้าว่าถ้าดวงจันทร์มันตกลงไป คือมันเช้าแล้วพระอาทิตย์ขึ้นมาสว่างจีตุดผมเลย แล้วผมก็ไปเล่นประตูจนเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะครับผม พอผมเห็น creeper มันอยู่ด้านนอกแล้ว ผมก็เลยทำสิ่งหนึ่งก็คือคาบอุปกรณ์ไม้ขึ้นมา คือดาบอะ ดาบ ดาบมันต้องมีดาบหินนะเพื่อฆ่า ฆ่าเดอร์ดากอน <laughs> ฆ่า ฆ่า creeper ได้นะ ก็เลยแบบ อืม โอเค จัดเรียงของให้เรียบร้อย อาหารวางให้เรียบร้อย แล้วก็พอเช้ามาผมก็ในลุก กด speed วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งกระโดดในมองหาที่ creeper ทั่วสารทิศเลยนะครับผม แล้วก็เดินไปแล้วเราออนนี้ก็เห็น creeper ตัวหนึ่ง <coughs> น่าจะเป็นตัวเมื่อตอนกลางคืนผมก็เลย วิ่งไปเหมือนกับผู้เล่นคนโง่ๆแล้วก็เอาดาบปันๆกันนะแล้วก็เจอสองตัว เจอซอมบี้หนึ่งตัว ด้วยนะครับผมก็เห็นฟักทองก็ไปขุดมานะอ่าใช่ใช่ใช่ แล้วผมก็อืม ดูแสงอาทิตย์ว่าแสงอาทิตย์มันตกได้หรือยัง แล้วก็ไปขุดไม้นะครับ ก็ขุดยาวๆเลยนะครับ ไม้เนี่ย ขุดเลยขุดยาวๆ หลังจากที่ขุดไม้เสร็จผมก็อยู่ตรงริมใช่ไหม ผมก็เลยเห็นตัวบางอย่างที่อยู่ใต้น้ำ แต่ก็ตัวผู้เล่นก็ไม่เห็นเท่าไหร่ ผมจึงแบบเออไปเห็นแล้วก็เห็นมันว่ายน้ำไปเลย เพิ่งมาเห็นนะนะทุกคน ต่อมาผมก็มาดูแล้วก็ไปฆ่าสัตว์สักหน่อย ฆ่าตระกูลผม ใช่วัว ผมเกิดปีวัว ใช่ใช่ นั่นแหละ ผมก็เลยไปตัดมาสักหน่อยเพื่อเพื่อยอมใจ นั่นก็เหมือนแบบเวรกรรมตามสนองคือขวานผมหัก แล้วผมก็เลยไปเดินขุดทรายเล่น เพื่อไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ คือ พอผมเกิดทีไรผมจะไปขุดทรายเล่น แล้วก็มาเก็บไว้ในตัวเพื่อให้ตัวมันแบบเต็มของเต็มโดยการของ ในตัวมีแต่ขยะ คือผมในความคิดผมคือขยะมันมีประโยชน์ มันสามารถช่วยเราได้อะนะ ใช่ใช่ใช่แล้วผมก็เข้าบ้านไปเจอแมว สำหรับผมคือปิดประตูไม่ให้มันไปไหน แล้วผมก็จะจับมันขังไว้ในนี้ตลอดไป ในการที่ผมจะทำคือ จับมันขังไว้แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนั่นแหละ ก็ขอประทานโทษนะครับที่ตัดจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็พอก็แล้วกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อืมนานแหละ อืมใช่ ก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวมาเจอกัน part สองนะครับผม part แรกก็จบไปแล้ว บ๊ายบายครับ